ว้าตุรนตุรายละเซ ได้ข่าวว่ามีคนแอบอยู่แถวนี้เมื่อตะกี้ จ้าเอ๋ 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 พี่ได้ข่าวว่ามีคนแอบ เย้มาแล้ว เจอกัน น้องเม็กโทมัส น้องเอส เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เอ็ดวินคอสสิ ใช่ไหม เดอะไวท์ คอเดตไปเลยเจอกัน สวยงาม ว้าว ว้าว เราตรุษจีนมากันหมดเลย โอ้โหไม่ชอบเลยด่านนี้ ผมนี่งงเลยครับเล่นด่านนี้เนี่ย เอาไปทางไหนครับเนี่ย สวัสดี ลุงแปะ ลุงแปะ ตัวอะไรไม่รู้ ไปไหนแล้ว โอ้โห วิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ก็โดนสิจ๊ะ เพื่อนอยู่ข้างบนกันเหรอ ข้างบนขึ้นทางไหนหนอ อ๋อ ทางขึ้นทางไหนเนี่ย ทุกคนผมเล่นไม่เป็นด่านนี้ ทางขึ้นอยู่ไหนนี่ โอ้อยู่นี่ไง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ โดนไปสิจ้าน้องเมก ยังปั่นอยู่อีกเหรอ เอ้ยช่วยไวจังเลยครับ มันก็ตายไปแล้วกันนะจ๊ะน้องเมก สวัสดี สวัสดี ดีดี สวัสดีปีใหม่ ไปไหนละจ๊ะเมื่อกี้ เอ๊ะหายไปไหนหนอ ฮ่าฮ่าสวัสดี น้องดะไว้ดะไว้ แต่งตัวเป็นมาริโอเลยไอ้หนุ่ม อะไรเฮ้ อะไรฮะอะไร มาย่ออะไร ไปไหนอะเพื่อนเองไปไหนอะ เอาไปคนละปักสองปัก สวัสดีคอเดต สวัสดีคอเดต เอียตายยากซะด้วย แต่มันตายง่ายตรงนี้แหละครับ โดนไป อะไรของเราเนี่ยมันชะงึกชะงักอะไร ผมไม่เอาคุณหรอก ผมจะเอาคุณคนนี้ เฮโย เจ็บไหมเจ็บไหม เฮโยสวัสดี เฮโยสวัสดี โดนหลอกไปสินม นอนไหนดีนอ อันนี้แล้วกันนอ ว้าว อ้าวติดอะไรอ่ะ นี่ฟันไปเด้ฟันไปเด้ วิ่งเล่นอะไรกันเนี่ยวิ่งเล่นอะไรกัน วิ่งเล่นอะไรกันจ้าเด็กๆ พี่ไม่ชินด่านหรอกนะ มันก็โดนอยู่ดีอะวิ่งอย่างนี้ โดนแล้วสาหร่ายสบายลูซิท่ากระโดดไม่ได้แล้วเราอะ ถ้าพี่ชินด่านนะเองโดนไอ้หนุ่ม โดนไปเลย ได้ข่าวว่าอยู่ข้างบนกันเหรอจ๊ะเด็กๆ สวัสดี เย้ มาริโอ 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 อ้าว ไปทางไหนเนี่ย หาทางไปไม่ถูก เอ้ย ดิ้นแรงจังเลยเนี่ย เดี๋ยวโถเอ้ยไม้ฟรีอีกแล้วรีบปล่อยจังเลยแล้ว กล่อง อุ้ยอะไรเนี่ย บังอาจ เครื่องประหารหัวสุนัขอุ้ยถุยสุนัขมา นี่เครื่องประหารหัวสุนัข รู้จักไหมจ๊ะ ตายไปเลยแล้วกัน มีทองแหลงหรือเปล่า ไม่มี ไปทางไหนไปทางไหน ว้าตุรนตุรายละเซ ได้ข่าวว่ามีคนแอบอยู่แถวนี้เมื่อตะกี้ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ พี่ได้ข่าวว่ามีคนแอบ โอ้สตันเขาทำไมเขามึนนะ โอ้ไม้ฟรีอีกแล้วเหรอเรา ชอบแจกไม้ฟรีก็ไม่บอก สวัสดีลุงลุงสวัสดีลุงลุง ลุงคิดว่าลุงจุกได้เหรอตรงเนี้ย มันใช่ที่จุกไหมเนี่ย มันใช่ที่จุกหรือเปล่าฮะไอ้หนม ไม่มีให้เล่นแล้วเซไม่มีให้เล่นแล้วเซ ไม้ก็ฟรีโดนตีได้ไง นี่ไม้ก็ฟรีโดนตีได้ไง ดาบยาว8 เมตรอะ you know ไอโยสวัสดี เก็บกุญแจเราอะ ทำอะไรอะทำอะไรของเราอะ สวัสดีมาริโอ สวัสดีมาริโอไปไหนมาริโอ มาริโอเป็นไงมาริโอ ห้องวีเลยละกันน้องมาริโอ มาริโอเมาเรอร์ ทำอะไรของเราเนี่ยครับ อยากตายก็ไม่บอก bye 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 บุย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  ตายสี่ อู้ว้าว จีจีจ้า